สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาอีกแล้วนะคะสำหรับความฝันในหอแดงค่ะเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์จีนน่าดูมากๆเลยนะคะเรื่องนี้โอ้โหทุกคนก็คงจะรู้ว่ามันมีดีที่ตรงไหนนะคะคือมันเป็นงานวรรณกรรมที่เป็นตำนานนะคะได้ขึ้นชื่อว่าแบบดีที่สุดของจีนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือความฝันในหอแดงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสที่จะได้ชมกันหวานก็ขอแนะนำมากๆเลยนะคะขอให้ได้ดูกันสำหรับความฝันในหอแดงเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีข่าวออกมาว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ A Dream of Red Mansions นะคะที่กำกับโดยคุณหูเหมยนั้นได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศจีนนะคะทั่วประเทศเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ตั้งความหวังว่าเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นภาพยนตร์ในระดับแบบบล็อกบัสเตอร์ในฤดูร้อนซัมเมอร์ของจีนเนี่ยแหละค่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบนวนิยายต้นฉบับนะคะเรื่อง Dream of Red Mansion นะคะก็สามารถที่จะติดตามในเวอร์ชันภาพยนตร์นี้ได้แต่ถ้าท่านใดนะคะที่ชอบการฟังก็เดี๋ยวไปฟังกันได้ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบนะคะแอดหวานก็เล่าอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เร่งให้จบเรื่อง The Double อยู่นะคะก็เลยไม่ได้อัปเดตอ่านเรื่อง Dream of Red Mansion ลงไปสักเท่าไหร่นักนะคะก็เป็นเรื่องราวที่มันมีมานานนานแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่สอนสอนใจของผู้คนด้วยความโลภแล้วก็เหล่าบรรดาตัณหาทั้งหลายนะคะมันก็สามารถทำให้ชีวิตของคนเรานั้นก็เป๋ไปได้ในช่วงชีวิตหนึ่งเช่นเดียวกัน <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มีการแฝงหลักในการดำเนินชีวิตแล้วก็หลักของคำสอนทางศาสนาเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าของจีนก็จะมีเรื่องราวของวัฒนธรรมจีนแล้วก็มีขงจื้อเข้ามาด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะจากมุมมองทางการตลาดนะคะภาพยนตร์ที่มีมูลค่าของ Dream of Red Mansion นะคะความฝันในหอแดงเนี่ยก็ถือได้ว่ามีคนจีนเขาตั้งความหวังไว้เยอะนะคะแล้วก็สร้างนะคะอยากจะให้เรื่องนี้มีมูลค่ามหาศาลทางการตลาดเช่นเดียวกันเพราะก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในในสมบัติของชาติเลยนะคะเขาโปรโมทมาประมาณนี้เลยค่ะก็จะจัดประเภทไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าจะต้องมีคุณภาพเชิงพาณิชย์ที่ชัดเจนด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ประเภทนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการเป็นการหาส่วนแบ่งทางตลาดเช่นเดียวกันเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นตำนานที่ที่เป็นวรรณงานวรรณกรรมที่แบบยาวนานของจีนมาแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ค่ะออกมามันเว้นระยะห่างมานานแล้วนะคะสำหรับในเวอร์ชั่นที่เป็นทั้งละครเองแล้วก็ภาพยนตร์เองเพราะฉะนั้นเขาก็คาดหวังกันว่าคนรุ่นใหม่ ของประเทศจีนก็จะให้ความสนใจเรื่องนี้มากค่ะสำหรับผู้กำกับนะคะคุณหูเหมยนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่มีผลงานนะคะมาโดยชัดเจนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำมาทางด้านของละครซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นความท้าทายเป็นความท้าทายของผู้กำกับคือคุณหูเหมยเนี่ยแหละค่ะว่าจะทำออกมาได้นะคะให้กับนักวิจารณ์ภาพยนตร์เนี่ยได้วิจารณ์ผลงานของเธอออกมาในแง่ของคุณภาพหรือในในแง่ที่กลับกันเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากวันที่ยี่สิบหก <laughs> หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้เพราะว่าจะเป็นวันที่แบบว่าออกฉายทั่วประเทศจีนเป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือสุนทรียศาสตร์ค่ะเขาจะเน้นนะคะทั้งความรู้แล้วก็ทัศนคตินะคะของผู้เขียนที่เข้าไปอยู่ในงานเขียนรวมทั้ง ด้านสุนทรียภาพมากมายเลยนะคะเขาบอกมาอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็สำหรับผู้ที่เป็น นักวิจารณ์ภาพยนตร์อยู่นะคะในวงการบันเทิงจีนเขาก็รอดูเรื่องนี้กันเยอะเพราะว่าคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้คือเขาก็ถ้าทำอาชีพนี้เป็นอาชีพก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะพวกเขาได้ดูมาก็อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองเวอร์ชันเช่นเดียวกันนะคะความโดดเด่นนะคะก็จะมีในเรื่องของภาพแล้วก็การใช้แสงสีซึ่งตามคำโปรโมทก็เขาบอกว่าใช้มาสวยมากเลยนะคะแล้วก็ภาพคมชัดสุดๆเสื้อผ้าหน้าผมของไฮโซของเชื้อพระวงศ์ในสมัยโบราณโบราณนั้นก็มากันอย่างอลังการเลยนะคะคือทองอลาม <laughs> ทองอลามวันก็ได้เห็นโปสเตอร์บางส่วนแล้วนะคะก็อลามจริงๆอลามตั้งแต่ผืนผ้าไหมเลยนะคะแล้วก็ปักโอ้โหลาย ทิ่มแทงตาเราสุดๆเช่นเดียวกันแต่ก็ถือว่าน่าดูนะคะนอกจากนี้แล้วการจัด prop ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายที่ใช้ในคฤหาสน์นะคะของเหล่าบรรดาตัวละครตระกูลต่างๆในเรื่องนี้อีกนะคะมีเสื้อผ้าหน้าผมล้วนแต่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นที่แกะออกมาจากจากในส่วนของวรรณกรรมในยุคที่เขียนอยู่ในเล่มของความฝันในหอแดงเลยนะคะส่วนสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะบางสถานที่ไปถ่ายทำแบบที่เป็นวิวธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะคะภาพยนตร์นะคะจะเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวย้อนอดีตนะคะของเจียเป่าอี้ค่ะซึ่ง มีส่วนของการที่กลายเป็นพระภิกษุในวันที่หิมะตกอันนี้เอามาจากตัวอย่างนะคะเพื่อนๆเนื้อเรื่องก็จะหลักก็เริ่มต้นด้วยการที่หลินใต้วีเนี่ยกลับมาที่บ้านเพื่อมาร่วมงานศพแล้วก็เผยให้เห็นว่าหวังฉีเฟิงนะคะยักยอกทรัพย์สินของครอบครัวตระกูลเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะมีตัวละครหลินรู่ไห่เพื่อเอ่อออกมาก็มีความสร้างความสวยงามแล้วก็เหล่าบรรดาสาวๆแล้วก็เรื่องราวการทรยศต่อความรักของคู่รักในสมัยเด็กนะคะของทั้งทั้งเป่าแล้วก็ไตเออ <laughs> ชื่อย่อชื่อย่อนะคะของเป่าแล้วก็ไตนั่นแหละค่ะแล้วก็หลังจากที่แต่งงานกันไปนะคะทางด้านของไต้วี่เองก็เสียชีวิตทั้งน้ำตาอะไรแบบนี้แล้วก็สุดท้ายความรักนะคะของพวกเขาก็มีการพังทลายลง สร้างความเสียใจให้กับทุกคนนะคะเนี่ยวรรณกรรมที่มันเป็นตำนานมันก็ต้องเข้าไปถึงจิตใจนะคะเสียดแทงเข้าไปในจิตใจของมนุษย์แบบนี้แหละค่ะเราจะได้เห็นชะตากรรมของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนะคะก็ถือได้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่เติมเต็มจุดจบอันน่าเศร้าของของความฝันในหอแดงเลยนะคะสำหรับชื่อเต็มนะคะชื่อเต็มของชื่อภาษาอังกฤษเรื่องนี้คือ A Dream of Red Mansions A Beautiful Marriage ค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ผู้ที่อ่านนวนิยายหลายคนนะคะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้โดย <laughs> โดยที่ไม่ชอบไม่ชอบคำว่า A Beautiful Marriage ค่ะไม่ควรที่จะมีต่อมานะคะซึ่งณจุดนี้ก็อาจจะเป็นที่แบบอยากจะให้ใช้ชื่อคลาสสิกเหมือนเดิมก็คือเอาแค่ A Red or A Dream of Red Mansion เท่านั้นนะคะเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นประเด็นแล้วก็เถียงกันบนโลกอินเทอร์เน็ตได้นะคะในเรื่องของชื่อภาพยนตร์เองก็โดนเช่นเดียวกันนะคะก็แน่นอนว่านะคะธาตุที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือพันธมิตรระหว่างธาตุไม้กับหินนั่นเองค่ะ <laughs> นั่นก็หมายความว่านะคะมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวความรักของเจียเป่าอี้แล้วก็ทางหลินใต้วี่นั่นเองนะคะก็น่าจะเรียกได้ว่าคงต้นฉบับเดิมเอาไว้แล้วก็มีการดัดแปลงไปนิดๆหน่อยๆในส่วนของลำดับของการเล่าเรื่องนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะผู้ที่จะดูเรื่องนี้ได้อย่างสนุกก็จะต้องเป็นผู้ที่มีจินตนาการด้วยเนาะเออ บอกตามตรงนะคะเจอเรื่องนี้จะดูให้สนุกต้องเป็นผู้ที่มีจินตนาการแล้วก็ เอาใจของพวกเราเข้าไปว่าถ้าเราเป็นตัวละครตัวนี้นะเราจะทำอย่างไรและถ้าเกิดว่าเป็นความรักของตัวเราเองเราจะจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะส่วนของโปสเตอร์นะคะที่มีการพูดถึงกันมากก็คือมันจะมีรูปอยู่รูปหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับผู้หญิงนะคะแบบนอนอยู่ท่ามกลางกลีบดอกไม้แล้วก็ชุดเนี่ยมีการแหวกตั้งแต่ช่วงกลางของลำตัวลงมาเลยนะคะแต่ก็ดูแล้วคือมันให้ความยั่วยวนแหละเออแต่มันก็ไม่ได้โป๊อะไรไม่ได้เห็นจุกไม่ได้เห็นอะไรด้านล่างเลยนะคะไม่เห็นเลยค่ะเป็นผู้หญิงรูปร่างดีๆแล้วก็มีเสื้อแหวกกลางๆลงมาตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเลยนะคะซึ่งคนจีนบางคนเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นรูปโปสเตอร์ของร่างกายหญิงที่มีความเปลือยเปล่าอะไรแบบนี้มันเร้าใจเกินไปนะแล้วไอ้นี่มันเป็นบทละครแบบมันเป็นตำนานไงจะเอามาภาพโปรโมทเป็นภาพหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างไรนะคะก็ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มคนเก่าๆไหมเออกลุ่มคนที่มีความแบบประสบการณ์ในชีวิตสูงแล้วอะไรประมาณเนี้ยอยากจะเก็บไว้ซึ่งซึ่งความงานเขียนวรรณกรรมเดิมๆที่ตัวเองมีความแบบจินตนาการเอาไว้ว่าไม่ควรที่จะมาเผยแพร่ไปในด้านของหยาบคายที่มาเผยเรือนร่างของผู้หญิงอะไรแบบนี้แต่ถ้าจริงเรามองเข้าไปจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับแบบเซ็กส์เนาะเกี่ยวกับตัณหาของชีวิตเกี่ยวกับความโลภโมโทสันของชีวิตน่ะมันเกี่ยวกับจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว มันมันสามารถจะตีความได้หลายๆอย่างนะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่มีความท้าทายมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการหยิบเอาวรรณกรรมนะคะที่ถือได้ว่าเป็นวรรณกรรมชั้นสูงของของจีนเป็นสมบัติของชาตินะคะมาถ่ายทอดในโรงภาพยนตร์ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยนะคะถ้ามีโอกาสเนาะหลังวันที่ยี่สิบหกนี้เป็นต้นไปนะคะก็หาดูกันนะ <laughs> ก็ไม่ต้องบอกทิศทางก็ได้มั้งนะอาจจะมีเข้ามาในเมืองไทยนะคะหรือไม่ก็เราก็ต้องมุดไปนะคะดำดินบ้างไปเว็บเทาๆบ้างอะไรแบบนี้มันก็อยู่ที่อยู่ที่จังหวะชีวิตแล้วกันค่ะถ้าเกิดว่ามันหาดูได้ง่ายๆมีคนเอาเข้ามาถูกลิขสิทธิ์มันก็ดีถูกไหมล่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับค่ายที่แบบดีลอยู่กับทางจีนนะคะก็ขอให้เอาภาพยนตร์เรื่องนี้มาทำภาคไทยซับไทยให้คนไทยได้ดูแล้วก็มีจินตนาการตามเขาไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ